เช้าวันนี้พาทุกท่านมา ชม บรรยากาศแสงสวยๆนะครับที่นี่ที่ โบราณสถานวัดสิงห์ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับเป็นเมืองมรดกโลกที่ น่าสนใจอีกเมืองหนึ่ง ขึ้นทะเบียนมรดกโลกกับยูเนสโก เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ จุดที่ได้ชมอยู่นี้ก็จะเดินย้อนหลังจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออกนะครับ แนวแกนของการตั้งของโบราณสถานจะอยู่ใน ทิศตะวันออกตะวันตก ครับตามแกนมาตรฐานแผนผังในแบบของ รูปแบบของโบราณสถานสมัยสุโขทัยนะครับ โดยที่ด้านหน้าที่เห็นนั้นจะเป็นฐานไพที ที่มีอุโบสถอยู่ด้านบน แล้วก็มี ส่วนที่เป็น เจดีย์ประธาน ครับ ตั้งอยู่ด้านหลัง แรกเริ่มนั้น ที่เห็นด้านบนเป็น อุโบสถนั้นนะครับแต่เดิมนั้นเป็นวิหาร มีการผูกพัทธสีมานำใบเสมามา ตั้งไว้โดยรอบแปดจุดเป็นอุโบสถในเวลาต่อมานะครับ ในยุคสมัยก่อนนั้นจะเป็น ส่วนที่เรียกว่าเป็นวิหาร ฐานด้านล่าง ที่เป็นฐานไพทีจะยกสูงมากนะครับ เป็นฐานไพทีที่มีความสูงเมื่อเราเดินชมด้านนี้จะเห็นชัดเจน เมื่อเทียบกับองค์พระพุทธรูป ที่นี่คือโบราณสถานวัดสิงห์โดยที่มี เจดีย์ประธานตั้งอยู่ด้านหลังครับ โบราณสถานวัดสิงห์ครับมีอายุอยู่ในราว พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เหตุที่ได้ชื่อว่าวัดสิงห์ เนื่องจากมี สิงห์ยืนอยู่ตรงชานชาลาที่ยื่นด้านหน้า ของวิหารส่วนนี้เราจะเห็นบางส่วนเป็นขาที่หลงเหลืออยู่ ครับ จากภาพถ่ายในอดีตนั้นนะครับจะมีสิงห์ยืนอยู่บริเวณด้านหน้านี้จึงเป็นที่มาของชื่อโบราณสถานวัดสิงห์ แล้วก็มีส่วนที่เรียกว่าเป็นทวารบาล หรือผู้ที่ ปกปักรักษา ทางขึ้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ประตูทางขึ้นนะครับเรียกว่าทวารบาล เป็นโกลนศิลาแลงยืน มีปูนโอบอยู่ตรงนี้นะครับ พาทุกท่านได้เดินขึ้นบันได ไปชมด้านบนด้วยกันนะครับ เมื่อเดินขึ้นมา เราจะเห็นเป็นส่วนที่เรียกว่ายกขึ้นเป็น ชั้นของอุโบสถอีกชั้นหนึ่ง ครับ จะมีจุดที่วางใบเสมา ไว้แปดจุดโดยรอบ ครับนี่คือส่วนของใบเสมา มีฐานใบเสมา ครับ ด้านหน้าจะยังคงเห็นฐานร่องรอยที่เป็นฐาน ที่ เป็นรูปปั้นสิงห์ที่เป็นฐานตรงนี้ปั้นรูปปั้นสิงห์นะครับส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็น ฐานของทวารบาล เพื่อยืนยัน เรื่องของ สิงห์ตามที่แจ้ง เล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็มาชมส่วนที่เป็น ขาสิงห์ที่หลงเหลือร่องรอยตรงนี้ครับ การนำสิงห์มาประดับโบราณสถานนะครับ จะนิยมใน สมัยอยุธยาแล้วเมืองกำแพงเพชรก็เป็นเมืองหน้าด่านของอยุธยา ที่เรืองอำนาจขึ้นมาเหนือสมัยสุโขทัยตอนปลายมาแล้วนะครับ ในส่วนด้านบนของอุโบสถนั้นนะครับเราจะเห็นฝั่งซ้าย เป็นแท่นอาสนะสงฆ์ยาวๆไล่ไป ครับแล้วก็ มี องค์พระพุทธรูป นะครับ ประดิษฐานอยู่บน ฐานชุกชีนะครับ ก็คือแท่น ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ เป็นฐานชุกชีเป็นแบบฐานปัดครับก็คือบัวคว่ำบัวหงาย ครับชมมุมนี้เราก็จะเริ่มมองเห็น เจดีย์ประธานด้านหลังขององค์พระพุทธรูป วัสดุที่ใช้ทำเสาครับก็คือศิลาแลงและก็โอบด้วยปูน เราจะเห็นร่องรอยที่หลงเหลือนะครับปูนมีความหนาประมาณสองเซน เสาจะเป็นลักษณะเขียงซ้อนกันขึ้นไป นะครับแล้วก็เชื่อมด้วยปูน ที่เรียกว่าเป็น ศิลาแลงถือปูนครับ ผมเดินขึ้นมาบนพื้นของอุโบสถ เพื่อชมองค์พระพุทธรูปศิลาแลงขนาดใหญ่ ที่นี่เป็นวัดเดียวในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่มีองค์พระพุทธรูป ปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ประทับนั่งบนฐานชุกชีถ้าเป็นวัดอื่นนั้น ได้พังเสียหายหมดแล้วนะครับจากกาลเวลาและการ ทำลายค้นหา ที่ให้ข้อมูลว่ามีการทำลายค้นหากรุต่างๆเนื่องจากมีบางวัดเห็นรอยช่องเจาะอยู่นะครับเหลืออยู่ แม้จะมีการบูรณะแล้วนะครับ ด้านหลังของ อุโบสถ จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นเจดีย์ประธาน ลักษณะเจดีย์ประธานจะมีฐานเขียง สี่เหลี่ยม ซ้อนชั้นกันขึ้นไปแบบพีระมิดทรงพีระมิดสี่ชั้นนะครับ แล้วก็มีบัวคว่ำบัวหงาย อยู่ด้านบนซึ่งผังลักษณะนี้ ก็มีการสันนิษฐานไว้สองแบบก็คือเป็น เจดีย์ทรงดอกบัวตูม อีกการสันนิษฐานหนึ่งก็คือเป็นเจดีย์ทรงระฆังด้านบนทรงกลมด้านบนนะครับ วัดที่มีโครงสร้างคล้ายๆกันแบบนี้ใกล้ๆกันก็คือ วัดกำแพงงาม โครงสร้างของเจดีย์ประธานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมมุมภาพจำลองนะครับ ที่มีการทำโมเดลจำลอง ครับมีการทำรูปแบบสันนิษฐานนะครับของโบราณสถานวัดสิงห์ไว้ว่า เจดีย์ประธานจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ เราจะเห็นฐานเขียงแปดเหลี่ยมด้านบนบัวถลาสามชั้นแล้วก็องค์ระฆัง อีก โมเดลหนึ่งอีกสันนิษฐานหนึ่งจะเป็น เจดีย์ทรงดอกบัวตูม เนื่องจากเนื่องจากลักษณะของผังด้านล่างที่เป็นเขียงสี่เหลี่ยมลดหลั่นกันขึ้นไปนั้น เป็นแบบมาตรฐานของเจดีย์ทรงดอกบัวตูมครับก็มีการทำสันนิษฐานไว้โดยท่านอาจารย์สันติเล็กสุขุมนะครับ ทางอุทยานประวัติศาสตร์ก็ทำภาพนี้จำลองไว้ให้ เมื่อเรามาชมเราก็จะได้เห็น เรื่องของการตีความต่างๆของอดีตในยุคสมัย เพราะจะต้องเชื่อมเรื่องของอายุเข้าไปด้วยนะครับ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในส่วนของเจดีย์ประธานนั้นมี ซุ้มพระพุทธรูปนะครับ ยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ แต่จะหลงเหลืออยู่สองทิศนะครับทิศเหนือกับทิศตะวันออกที่ หลงเหลือร่องรอยโครงความเป็น พระพุทธรูปอยู่ในซุ้มนะครับก็จะมีด้านทิศเหนือ ครับแล้วก็อีก ทิศหนึ่งก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกครับที่เป็น องค์พระพุทธรูปที่ชัดเจนนะครับ อยู่ในซุ้ม ผมให้ชมมุมนี้เพื่อให้เห็นภาพที่ ชัดเจนนะครับขององค์พระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ในซุ้ม อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเห็น มีอยู่เป็น สิ่งประกอบในโบราณสถานในยุคสมัยสุโขทัยชัดเจนก็คือเจดีย์รายนะครับ ที่นี่ก็มีเจดีย์รายอย่างเช่นมุมนี้ เราจะเห็นเจดีย์รายองค์หนึ่งตั้งอยู่มุมนี้นะครับ เจดีย์รายก็นิยม เริ่มต้น สร้างใน ยุคสมัยที่มีการสถาปนามหาธาตุโดย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทยนะครับจะพบที่วัดมหาธาตุจำนวนมาก ที่วัดมหาธาตุสุโขทัยมีเจดีย์รายถึงสองร้อยองค์ครับ ถึงขั้นเรียกว่าเป็นสุสานหลวงครับเพราะก็จะเป็นที่บรรจุอัฐิ ของกษัตริย์และก็ของ บุคคลสำคัญของเมือง ครับที่นี่ก็มีเจดีย์ราย ประกอบอยู่ด้านข้าง ของเจดีย์ประธาน ส่วนซุ้มด้านนี้จะไม่หลงเหลือองค์พระพุทธรูปนะครับ จะหลงเหลือเฉพาะร่องรอยของซุ้ม ด้านทิศตะวันตกก็เช่นกันครับ จะมีเฉพาะส่วนที่เป็น ฐาน จะไม่มีส่วนพระพุทธรูปหลงเหลือฝั่งนี้นะครับ จะเห็นร่องรอยอยู่เล็กน้อย ที่เป็นส่วนหน้าตัก จะเห็นมีรั้ว บริเวณนี้จุดนี้เรียกว่าเป็นกำแพงแก้วครับ ถ้าเราเห็นรั้วสองชั้นนะครับก็คือรั้วที่อยู่ด้านในรั้ววัดอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นรั้วที่ล้อมรอบในส่วนที่เป็น วิหารกับเจดีย์ประธาน เราจะเรียกว่าเป็นกำแพงแก้ว เมื่อยืนมองจากมุมนี้ ก็จะเห็น ตำแหน่งที่ตั้งนะครับของเจดีย์ประธาน เห็นส่วนที่เป็นเคยเป็นวิหารที่ตั้งอยู่ด้านหน้าปัจจุบันหมายถึงในช่วงเวลาต่อมานะครับเป็นอุโบสถ ปัจจุบันก็ตีความว่าเป็นอุโบสถด้านหน้า ในสมัยสุโขทัยนั้น วิหารได้รับความสำคัญมากกว่าอุโบสถนะครับเนื่องจากการประกอบพิธีต่างๆนั้นจะใช้วิหารเป็นหลักที่ ผู้คนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้ ด้านหลังกำแพงแก้วจะมีอีก ส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีเหมือนเป็นแท่นพระพุทธรูป อีกจุดหนึ่ง มีทางเดินให้เดินเข้าไป ด้านในได้อีกในส่วนกำแพงแก้วชุดหลังนี้นะครับ แล้วก็มี วิหารรายนะครับ ตั้งอยู่ด้านนอก เป็นวิหารทรงสูง วิหารรายก็จะเป็นวิหารที่ไม่ใช่วิหารหลักนะครับ ใช้ประกอบพิธีอื่นๆ ครับตั้งอยู่มุมนี้นะครับ นี่คือโบราณสถานวัดสิงห์ ก็มี ความใหญ่โต นั่นแสดงออกถึงวัดสิงห์ก็เป็นวัดที่มีความสำคัญในอดีตนั่นเอง มาด้าน ทิศใต้มาอีกนิดหนึ่งเราจะเห็น จุดที่อุทยานเองก็ทำป้ายระบุไว้นะครับ ป้ายข้อมูลด้านหน้า ว่าส่วนนี้คือส่วนที่เป็นห้องสุขา ตั้งอยู่ข้างอาคารตรงนี้ครับ มุมนี้ ก็จะมีเหมือนเป็นบ่อเกรอะลงไปนะครับ ครับให้ได้ชมจุดตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็ซูมเข้าไปใกล้นะครับ ครับตั้งอยู่ข้างอาคาร ในขณะเดียวกันโบราณสถานของ เมืองกำแพงเพชรจะจะมีบ่อน้ำ เนื่องจากจุดนี้จะอยู่ห่างจากแม่น้ำปิงก็ต้องมีบ่อสำรองน้ำไว้ อุปโภคบริโภคนะครับ จุดที่เห็นนี้คือบ่อน้ำเป็นบ่อศิลาแลงครับ บ่อน้ำโบราณ ตรงนี้นะครับเป็นบ่อศิลาแลง มองลงไปลึกๆก็จะเห็นมี ชั้นของศิลาแลงครับ นี่คือบ่อศิลาแลง ในขณะเดียวกันบริเวณใกล้ๆกันก็จะมี ฐานของโบราณสถานที่ หลงเหลือร่องรอยให้เราได้เห็นอีกหลายจุดนะครับ ที่นี่เป็นวัดที่มี ความสำคัญและก็ขนาดใหญ่ วัดนี้ตั้งตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระศรีอิริยาบถ ที่โบราณสถานวัดสิงห์ด้านหน้านะครับ จะมี บ่อน้ำโบราณ ก็เป็นบ่อศิลาแลงมีความลึกครับ ศิลาแลงแผ่นหนาโดยที่ สิ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆครับ บ่อน้ำก็จะเป็นห้องชำระกาย ห้องนี้คือห้องชำระกายครับ ใช้สำหรับการชำระกายให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะเข้าไปร่วมพิธีต่างๆในเขต พุทธาวาสในเขตวัดนะครับ ตรงนี้คือห้องสุขา ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ที่สำคัญสำคัญของเมืองไทยจะมี แอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอ อาร์ Smart Heritage เมื่อเราดาวน์โหลดนะครับจาก คิว อาร์ Code ตัวนี้ แล้วก็ตั้งมือถือขึ้น ในทิศทางที่เรายืนอยู่ หมุนมือถือไปยัง ทิศทางของ โบราณสถานนะครับ ก็จะปรากฏ โมเดลจำลองครับ โมเดลจำลองของสถานที่นั้นๆ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้นะครับ เอ อาร์ Smart ตัวนี้ครับ เราก็ตั้งกล้องแบบนี้ สถานที่ที่เราเลือกก็จะโชว์ขึ้นมา ว่าในอดีตรูปทรงเป็นแบบไหน ครับหลักหลักการจะประมาณนี้นะครับ ในการใช้ เอ อาร์ Smart ที่อุทยานประวัติศาสตร์จัดไว้ เมื่อเราเดินชมจนเริ่มเหนื่อยนะครับเราก็จะออกนอก ประตูวัดมา พอออกมาด้านนอกก็จะเห็นมีศาลา ครับถ้าเทียบเคียงกับปัจจุบันก็จะเป็นศาลานั่งพัก ครับของผู้ที่เดินทางมาทำบุญที่วัดนะครับ จุดนี้เป็น อาคารศาลาที่ มีระเบียงด้านข้าง สวยงามน่าสนใจนะครับ เป็นศาลาเล็กๆที่ถ้านั่งอยู่มุมนี้จะมองไปเห็น ส่วนที่เป็น โบราณสถานวัดสิงห์ด้านหลัง ผมพาท่านขึ้นไปบนศาลาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ เห็นภาพบรรยากาศ ในอดีตก็จะมีหลังคา คลุมตรงนี้ ครับอยู่ศาลาตรงนี้ก็จะมองไปเห็น องค์พระพุทธรูปแต่องค์พระพุทธรูปในอดีตก็จะมีหลังคาคลุมจะมองไม่เห็นด้วยด้วยการนั่งมองนะครับต้องเข้าไปใน ส่วนของอุโบสถนะครับ ตอนนี้ ผมเดินออกมาอยู่ด้านนอก เขตวัดแล้วครับ ตรงนี้เป็นรั้ววัดส่วนรั้วด้านในนั้นเรียกว่าเป็นกำแพงแก้วนะครับ ถ้าเป็นรั้วด้านนอกนี้ก็จะเป็นรั้ววัดปกติ ครับ เป็นวัดที่มีความร่มรื่นครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ มาชมมาเยือน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ บางส่วนที่ประกอบกับไม่ได้ก็จะมีการวางกองไว้ในสถานที่เดิมเป็นศิลาแลงนะครับ ส่วนด้านหลังไกลๆโน้นก็จะมีบ่อน้ำอีกหลายบ่อ แต่ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง จะเป็นส่วนที่สันนิษฐานว่าเป็นเขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์จำวัดนะครับ ซึ่งกุฏิส่วนใหญ่จะสร้างด้วยไม้ก็จะไม่หลงเหลือถึงปัจจุบัน ด้วยอายุ หกร้อย ปีประมาณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของโบราณสถานวัดสิงห์อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความโชคดีครับ บุญบารมี ของบรรพบุรุษ หนุนเกื้อให้ทุกท่าน สุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีเวลาในการสร้างสรรค์ สร้างความมั่งคั่งร่ำร่ำรวยทางด้านจิตใจรุ่มรวย จิตใจหัวใจและก็แบ่งปัน เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่อบอุ่นครับ